สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของเซียนยโสค่ะพี่น้อง ให้มาหางเดียวเม็ดเดียวโคโลค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้โทรมาให้เร่งด่วนจวดจัดหางเดียวฟันธงว่าซั่นนะคะ จักฟันบ่ฟันล่ะพี่น้อง ถ้าบ่แตกงวดนี้จะหยุดให้จัก 3 เดือนว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอา ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้เวทมนต์ก็เอาด้วยคาถาเนาะ ค่ะ เว้ากันแล้วคุยกันแล้วก็สิไปหาอยากหากินล่ะพี่น้องเอ้ย สิไปไต่กบไต่เขียด สิไปเฮ็ดอีหยังก็ไปตามอัธยาศัยบ้านนอกคอกนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง ชมกล้วยเครืองามๆ พี่น้อง การเกษตรเนาะ ค่ะ กล้วยเพิ่นก่อใหญ่ก่อยาว ให้เบิ่งกันไปตามธรรมชาติค่ะ เซียนยโสเป็นคนท่งไฮ่ท่งนาเนาะ เพิ่นขึ้นไฮ่ยางบ่ได้ เพิ่นก็ไปหาใส่เบ็ดใส่ก้างก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตัวเลขแนวทางหางเดียวจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เซียนลงไปเบิดแล้ว เหลือแต่เซียนผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดียังไม่ได้มานะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ เซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กับเซียนกุดจับ เซียนอุดรค่ะ บอกพี่เพิ่นติดต่อให้แล้วนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ซ้อเขียวอุบัติเหตุนะคะ อาจารย์ได้ยินอาจารย์ก็โทรมาหาซ้อเขียวเลยก็ได้นะคะ บ่ได้ยากนะคะ เข้าเฟซซ้อเขียวพารวยเลยนะคะ สำหรับผู้ใดอยากมาเป็นเพื่อนซ้อเขียวทางเฟซนะคะ ทางไลน์นะคะ ทางช่องยูทูบชื่อเดียวหมดเลยนะคะ ซ้อเขียวพารวย ทั้งเฟซ ทั้งไลน์ ทั้งยูทูบนะคะ พี่น้อง เข้ามาพบปะกันทางช่อง ทางยูทูบ ทางเฟซ ทางไลน์ได้เลยนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวรับทุกท่านเป็นเพื่อนแน่นอนนะคะ ซ้อเขียวจำผู้ใดก็บ่ได้ จำได้หน่อยๆ ซ้อเขียวจำให้ได้ ซ้อเขียวก็กดไปพี่น้อง ถ้าจำบ่ได้ ซ้อเขียวก็บ่ได้กดเอาเป็นเพื่อนนะคะ บ่ได้ขอเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าซ้อเขียวกดไปแล้วก็รับเพื่อนในเด้อค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวก็แจ้งไปทุกคนนะคะ ค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดแจ้งไปทุกคลิปนะคะ โทรศัพท์ซ้อเขียวมันมีปัญหานะคะ ทุกคนก็เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะสร้างไลน์กลุ่มอีก ตอนนี้คนยังบ่หลายนะคะ คนยังเข้ามาบ่ทันหลาย สร้างไลน์กลุ่มบ่ทันได้เนาะพี่น้อง แยกนอย แยกลาว แยกไทยนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวจะแยกไปจั่งซั้นนะคะ ถ้าเราไม่แยก มันก็จะเป็นการมั่วตัวในตัวเลขนะคะ พี่น้อง แล้วก็ซ้อเขียวก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ หวยลาวพัฒนาของเสนาหอยค่ะ พี่น้อง แตกบนแตกล่างของคุณลุงส่งนะคะ แตกสี่ตัวนะคะ แตกสี่ตัวค่ะ พี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมทำบุญบริจาค มีจิตใจใสศรัทธา มีความเมตตาจิตต่อกัน อยากร่วมอนุโมทนาตอบบุญแทนคุณครูบาอาจารย์ หลังจากได้ตัวเลขแนวทางแล้วก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้อง ติดต่อมาได้เลยนะคะ เฮ็ดอยู่หม่องอื่นเฮาก็ยังเฮ็ดตอบบุญแทนคุณครูบาอาจารย์ มันบ่เสียหายหลายดอกพี่น้อง มีแต่มันสิได้ตื่มนะคะ ซ้อเขียวก็พามาชมสวนซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง มาธุระเนาะ ไลน์มันเสียก็เลยมาหาคุณแม่เพิ่นนะคะ มาเล่น มาเยี่ยมยาม เอาสมุนไพรไปต้มจักหน่อย พี่น้อง ซ้อเขียวก็ได้ มาขอสมุนไพรไปต้มค่ะ นะคะ อันนี้มันเป็นหนามตัวนี้ ต้นอันนี้มันเป็นหนามตัวนี้ โอ้ย เนาะพี่น้อง มันเป็นหนามค่ะ ซ้อเขียวก็ว่าอยากได้ไปต้มอยู่นะคะ โอ้ยเนาะ ค่ะ มาเอาไปต้มแก้หยังดอก แก้มะเร็งค่ะพี่น้อง อิหยังก็ล่ะ กาบเสือ เพิ่นว่าเนาะ ต้นกาบเสือบ่พี่น้อง เพิ่นเอาไปต้มกัน มันหลายอย่างอยู่ดิพี่น้อง เอาไปใส่น้ำร้อนต้มกิน กินบำรุงสุขภาพนะคะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรก็กินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเฮาเสียนกินรักษาโรคกะโรคมะเร็งได้นะคะ พี่น้อง ลองติดต่อมาเด้อ คันผู้ใดอยากเอาไปต้มกินเนาะ ซ้อเขียวก็จะเอาไปต้มกินอยู่นี่ก็ได้ มันเป็นคนละอย่าง คือว่าจั่งใดพี่น้อง มันคือมีหนามนะคะ เดี๋ยว ถ้าไผเป็นโรคมะเร็งอยากกินก็จั่งค่อยทักมาเด้อพี่น้อง สิพามาเอา ติดต่อกับเจ้าของเพิ่นเลยโดยตรงเลยนะคะ พี่น้อง หกหกดอก ป่าสมุนไพร ห้อยเพิ่นกำลังกวาดกำลังถางออกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะ ท่งไฮ่ท่งนา หลายๆ เซียนพี่น้อง เอาฝากยาหวานฝากยาไว้แล้ว สมุนไพรไว้แล้วกะ ไผอยากก็ติดต่อมาทางซ้อเขียวได้นะคะ ไผอยากรักษาโรคมะโรคมะเร็งนะคะ อย่าทันได้มันไปหาหมอหาหมอพี่น้อง มาหากันซะก่อน ถามรายละเอียดกันซะก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ฝากไว้สำหรับอันเซียนผู้ใหญ่ใจดี เซียนกุดจับ เซียนอุดร เลขลาวก็เข้าเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้บ่ทันได้เลขมาอยู่นี่ จั่งว่าเว้าดูๆ อยู่นี่ ให้พี่น้องเพิ่น ให้อาจารย์เพิ่นได้ยินแหน่ หาเพิ่นเข้าคลิปใดคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ซ้อเขียวโทรศัพท์ตายเด้อ อาจารย์ทักมานะคะ เพื่อนๆ ด้วยนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ ซ้อเขียวบ่ได้หายไปไสนะคะ แล้วก็ตัวเลขพ่อสารวัตรเนาะ หวยลาวพัฒนา หวยไทย ทุกเซียนมีรัฐบาลไทยหมดเลยนะคะ ที่ช่องซ้อเขียวแตกทุกงวดนะคะ หวยฮานอยเซียนสายลับก็แตกทุกวันฟันทุกหน่วยจริงๆ ค่ะพี่น้อง แตกทุกวันฟันทุกหน่วยนะคะ ในตัวเลขแนวทางนะคะ พยายามเข้าไปเบิ่งตัวเลขอยากรวยทุกวัน ได้ทุกวันฟันทุกหน่วยนะคะ สำหรับอาจารย์เซียนสายลับเนาะ แล้วก็บ่หนำซ้ำนะคะ หวยลาวก็มีแตกบนแตกล่าง งวดวังหันเข้าล่างอย่างเดียวค่ะพี่น้องนะคะ งวดก่อนน่ะเข้าบนเข้าล่าง งวดวังหัน งวด 15 นี่แตกบนแตกล่างนะคะ งวด 17 นี่แตกล่างอย่างเดียวเนาะ ค่ะ 59 นะคะ เอา จังใดเฮากะฝากเซียนไว้สำหรับทุกคนเนาะ มีแต่เซียนเจ๋งๆ แตกเบิดคู่เซียนค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนแต่ลุงทรงนี่แหล้ว แตกสามตัว <laughs> แตกสี่ตัวเนาะพี่น้อง สี่ตัวบ่พอ สามตัวอีก สองตัวอีกอะ คันมันได้แตกสี่ตัวแล้วนี่บ่มีหลุดค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้สามตัวแตกพร้อมพี่น้อง ห่วย หาใส่ได้เนาะ แตกบนแตกล่างเนาะ ค่ะ เซียนยโสงวดที่แล้วผิดพลาดไปนะคะ แต้มตัวหน้า 6 ตัวหน้า เน้น 6 ตัวหน้าอย่างเดียวเนาะ สองตัวล่างนะคะ ไปได้คู่แพ้คือกันนะคะ สำหรับเซียนยโสก็ได้เนาะ แต่ว่าเซียนยโสนี่ เน้นล่างหกตัวหน้าเนาะ เน้นสองตัวล่างหกตัวหน้านะคะ เล่นบ่คือกันเด้แต่ละหม่อง ลางคนก็ยังบ่ทันเข้าใจนะคะ ว่าการเล่นหกตัวหน้าเป็นตัวล่างมันเป็นจั่งใดว่าซั่น คือบ่อันเว้าฟังชัดๆ แน่ว่าสองตัวล่างบ่ตัวหน้านะ ความหมาย <laughs> เพิ่นบ่เข้าใจนะคะ แม่นค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักหมื่น หลักแสนนี่ จะเป็นเลขล่างนะคะ อีกเขตหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักหมื่นหลักแสนจะเป็นตัวล่างนะคะ หกตัวหน้านี่จะเป็นเลขล่างอีกทางหนึ่งนะคะ อีกทางหนึ่งจะเป็นเลขหลักพันกับหลักหมื่นนะคะ เป็นเลขล่าง แต่เลขหลักหน่วยกับหลักสิบน่ะ หลักร้อยจะเป็นสามตัวบนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ส่วนแตกต่างมันก็มีนะคะ เอา พี่น้องเตรียมสมุดปากกาจดตัวเลขแนวทางเลยนะคะ ของเซียนยโสค่ะ พี่น้อง งวดวันที่ 19 กรกฎาคม 67 นะคะ เซียนยโสฝากมาหางเดียวเน้นๆ เลยนะคะ 69 96 ตัวกัน 99 กับ 66 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับตัวเลขแนวทางนี่ มีเด่นเดี่ยวเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะคะ ท้าทายที่สุดเลยคืออาจารย์เซียนยโสค่ะพี่น้อง 69 96 นะคะ เม็ดเดียว แล้วก็ตัวกันก็ 99 กับ 66 เท่านี้นะคะ พี่น้อง สำหรับผู้ใดเคยได้นำอาจารย์เซียนยโสก็ได้เนาะ อ่ะ โชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คน ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันสู่คน โชคดีมื้ออื่นกัน ร่ำรวยสมหวังปรารถนาทุกสิ่งอย่าง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ